สรุป สามสิบเจ็ด Event Quest ที่เข้ามาในช่วงเทศกาล Dreamspell ก่อนอื่นนะครับก็ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Monster Hunter Wilds ของเราในช่วงเทศกาล Dreamspell นะครับ ซึ่งในที่นี้เนี่ยคลิปนี้ผมจะสรุปเกี่ยวกับ Event Quest ทั้ง สามสิบเจ็ด Event Quest มีทั้งเก่าและก็ใหม่นะครับ ถ้าคุณเป็นผู้เล่นใหม่นะครับก็มาตามเก็บกันยาวๆได้เลย แต่ว่าถ้าคุณเป็นผู้เล่นเก่าอยู่แล้วนะครับอาจจะมีตกหล่นพลาดอีเวนต์ไหนไปบ้างเนี่ยก็ตามมาฟาร์มด้วยกันได้เลยนะ ช่อง Fukdukdik ก็แค่ช่องของผู้ชายคนหนึ่งที่ชอบเล่นเกมเท่านั้นเอง ผมจะทำคลิปเกี่ยวกับการเล่นเกมออกมาเรื่อยๆนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดแชร์ แล้วเรามาติดเกมเป็นเพื่อนกันนะครับ อีเวนต์ตีตัวม่วงกรุ๊ปแรกนะครับก็คืออีเวนต์ที่เราเนี่ยเอาไว้เน้นฟาร์ม เอช อาร์ ของเราซะมากกว่าทุกคน เราจะได้รับของ reward นะครับเป็นในส่วนของ Lush Weapon Shard เอาไป craft อาวุธ artian มีส่วนของ gem ที่เอาไปใส่ชุดเกราะและก็อาวุธเพิ่มเติมอีกด้วยครับ ถ้าคุณไม่อยากจะฟาร์มตัวพวกนี้นะครับก็ไม่ต้องสนใจแล้วก็ข้ามไปได้เลย กลุ่มต่อมานะครับก็คือ สอง ตัว เก้า ดาวใหม่นั่นเองครับ ซึ่งในที่นี้เนี่ยเราจะต้องต้องการ เอช อาร์ ที่ หนึ่งร้อย เป็นต้นไป เพราะว่าถือว่าเป็น quest ฟาร์มสร้อยนั่นเองทุกคน ซึ่งสร้อยเนี่ยก็คือ talisman ที่เราจะสุ่ม skill ต่างๆนั่นเองครับ ก็อย่าลืมไปฟาร์มกันได้นะ แต่ว่าถ้าคุณนะครับอยากจะไปฟาร์มตัวอื่นเนี่ยผมว่ามันก็น่าจะคุ้มกว่า เพราะว่า สอง ตัวนี้นะครับเขาจะได้ไม่เยอะเท่ากับที่เราไป save เองข้างนอกนั่นเอง ต่อมานะครับเราจะอยู่กับอีเวนท์ที่มีชื่อว่า Masterless Call ครับ ต้องจัดการเจ้าตัว Tempered Ebony Odogaron ครับ ซึ่งในที่นี้เนี่ยต้องการ เอช อาร์ ที่ สี่สิบเอ็ด เป็นต้นไป แล้วของ reward ที่เราจะได้รับนะครับจะเป็นของให้เราเนี่ยสามารถไป craft ในส่วนของอาวุธ artian ได้ทุกคน เป็นระดับ Ancient เลยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครยังขาดอาวุธ artian อยู่ ก็ลองไปฟาร์มเก็บกันได้นะ ต่อมานะครับเราอยู่กับ สอง อีเวนต์ low rank ที่ไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่อีกเช่นเดียวกันครับ ซึ่งเจ้าตัวน้องบาลาฮาร่านะครับจะเป็นการฟาร์มยา Mega Potion ทุกคน ผมคิดว่า quest มันจบไวแน่ๆเลยแหละครับ ถ้าคุณยังขาด Mega Potion อยู่ ผมก็ว่าไม่ต้องฟาร์มอยู่ดี แล้วของรอมโปโปโลนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของเจ้าตัว reward ที่เป็นในส่วนของเขาเรียกว่ายังไงนะครับ เป็นแร่เนาะ ซึ่งผมรู้สึกว่าแร่ประจำ map ไฟครับ คุณก็สามารถไปขุดได้อยู่ดีนะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องฟาร์มหรอกครับ และกรุ๊ปสุดท้ายนะครับก็คืออีเวนท์ที่เราเนี่ยจะฟาร์มและได้รับของรางวัลเป็นในส่วนของเจ้าตัว Decoration หรือว่า gem Jewel ใส่ชุดแล้วก็อาวุธนั่นเองทุกคน ถือว่าไม่ต้องฟาร์มอีกเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นข้ามๆผ่านไปก็ได้ครับ ในที่สุดก็ได้เวลาไล่เรียงอีเวนท์ที่น่าสนใจกันบ้างสักทีนะครับ ซึ่งเราจะอยู่กับ Because Ye Shadowy Flame ชื่อยาวจริงนะ เราจะต้อง hunt เจ้าตัว Art Tempered Nuyuda หรือหมึกไฟสีส้มนั่นเองครับ ซึ่งของ reward พิเศษเนี่ยก็คือ Nuyuda Certificate แบบเกมมากครับ แล้วเราจะสามารถไป craft ชุดสวมใส่ได้ทุกคน มีทั้งชุดผู้หญิงผู้ชาย แล้วก็เป็นชุดที่น่าสนใจมาก แล้วก็จะมีชุดน้องเหมียวพาลิโคด้วยนะครับ ก็ไป craft เก็บกันได้เลย อีเวนต์ใหม่อันต่อมานะครับก็คือ Then Won't Face Me ครับต้องการไปจัดการกับ Tempered Gypceros ต้องการ เอช อาร์ ที่ สี่สิบเอ็ด เป็นต้นไป แล้วก็ของ Reward ที่เราจะได้รับนะครับก็จะเป็นในส่วนของตั๋ว Dreamspell Catalog ครับ ซึ่งเจ้าตั๋วใบนี้นะครับเราจะสามารถไปสร้างชุดที่เป็น Salamander ได้ แล้วก็มีชุดสวมใส่ที่เป็นแว่นด้วยทุกคน ลองไป craft กันดูได้นะครับถ้าคุณชอบแต่ว่า <laughs> ผมรู้สึกว่ามันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ แต่ก็คงจะใช้ได้ครับ craft เก็บไว้แน่นอน อีเวนต์ต่อมานะครับก็คือ Gravios Box แปด เราจะต้องไป hunt เจ้าตัว Tempered Gravios ครับ ต้องการ เอช อาร์ ที่ สามสิบเอ็ด เป็นต้นไป ส่วนของ reward ที่เราจะได้รับนะครับก็จะเป็นวัตถุดิบวัตถุดิบ <laughs> เป็นวัตถุดิบในการทำอาหารครับ แล้วก็จะมีตั๋ว Pick a Meal Voucher ด้วย ให้ทำให้เรานะครับสามารถทานอาหารที่ Grand Hub ได้ฟรีๆนั่นเองครับ อีเวนต์ต่อมานะครับก็คือ Hirabami Harvest ครับ ซึ่งเราจะต้องไปจัดการ Hirabami ถึง สาม ตัวด้วยกันนั่นเอง ต้องการ เอช อาร์ ที่ เก้า เป็นต้นไปครับ ถือว่าเป็น quest ที่ เอช อาร์ ไม่ค่อยสูงเลยครับ ส่วนของ reward ที่เราจะได้รับนะครับจะเป็นในส่วนของ Harvest Ticket ทุกคน ซึ่งในที่นี้เนี่ยเราจะไป craft ชุดฟักทองได้ ไม่ว่าจะเป็นชุดเราเองแล้วก็ชุดน้องเหมียวพาลิโคนะครับก็สามารถ craft ได้ทั้งนั้นเลย แล้วก็จะเป็นธีมฮาโลวีนฟักทองแบบนี้เนี่ยแหละครับ ลองไป craft กันดูได้นะ อีเวนต์ต่อมานะครับก็คืออีเวนท์ที่ค่อนข้างน่าปวดหัวเลยทีเดียวครับทุกคน เพราะว่าเราเนี่ยจะต้องไปต่อกรกับ quest Savage Omega ที่ collab กับ Final Fantasy สิบสี่ เมื่อก่อนหน้านี้นั่นเองครับ เป็น quest ที่ทำให้เราวุ่นวายใจกันมาราวนับแบบ หนึ่ง อาทิตย์เนาะ บางคนอาจจะ สอง อาทิตย์เหมือนผมก็ได้ หรือบางคนอาจจะยังไม่ผ่านเลยก็ได้นะของ reward นะครับจะเป็นตั๋วโอเมก้าต่างๆนานาเนี่ยแหละครับ แล้วเราก็จะไป craft ชุดโอเมก้าได้ รวมถึงอาวุธก็สามารถ craft ได้เช่นเดียวกัน ใครอยากได้ชุดเท่ๆสวยๆนะครับก็ไปเล่น quest นี้กันได้เลย ต่อมานะครับเราอยู่กับมอนส้มตัวแรกที่เข้ามาให้เราได้เล่นกันนะครับ เราจะอยู่กับ quest ที่มีชื่อว่า A Silent Flash ครับ ต้องต่อกรกับ Art Temper เจ้าตัวเรดาวต้องการ เอช อาร์ ที่ ห้าสิบ เป็นต้นไป แล้วของ reward พิเศษที่เราจะได้รับนะครับก็จะเป็นในส่วนของ Rey Dau Certificate แบบแกมมานั่นเองทุกคน ซึ่งในที่นี้นะครับเราก็จะไป craft ชุดได้ไป craft ในส่วนของเจ้าตัว Talisman ใส่ได้เหมือนกัน แต่ว่าพูดถึงเรื่องชุดนะครับมันจะต่างกับตัวธรรมดาตรงที่สีมันจะเป็น metallic มากกว่านั่นเองครับ มันจะดูเงาเงาเลื่อมๆทุกคน เพราะฉะนั้นเนี่ยใครอยากได้แฟชั่นชุดใหม่นะครับก็ไป craft กันได้เลย แล้วก็อีกเรื่องนึงนะครับส่วนตัวผมเองเนี่ยเจ้าตัวขากางเกงของเรดาวมีการ stun ที่เลเวลสามด้วยนะ ผมรู้สึกว่าคุณอาจจะต้องการใช้เหมือนผมก็ได้ อย่าลืมไป craft กันนะ มอนส้มตัวต่อมานะครับเราจะอยู่กับอีเวนท์ที่มีชื่อว่า Deep Root Run Deep ครับ ซึ่งในที่นี้เนี่ยเราจะต้องไปต่อกรกับ Art Tempered Uduna ต้องการ เอช อาร์ ที่ ห้าสิบ เป็นต้นไป ของ Reward นะครับก็จะเป็นในส่วนของ Uduna Certificate แบบแกมมานั่นเอง ซึ่งในที่นี้เนี่ยผมต้องพูดตามตรงว่าชุดก็สวยนะ มีความเป็น metallic อีกเช่นเดียวกันครับ ใครสนใจชุดของน้องอยู่เนี่ยก็ลองไป craft กันดูได้นะ อีเวนต์ต่อมาก็คือ Hungry for All นั่นเองครับ เราจะต้องไป hunt เจ้าตัว Tempered Gravios สอง ตัวด้วยกัน ต้องการ เอช อาร์ ที่ สี่สิบเอ็ด เป็นต้นไป แล้วของ Reward ที่เราจะได้รับนะครับ จะเป็นของพิเศษที่มีชื่อว่า Worn Pickaxe นั่นเองทุกคน ซึ่งเจ้า Worn Pickaxe นี้นะครับ เราจะสามารถไปสร้างอาวุธขุดเหมืองได้ ไม่ว่าจะเป็นดาบโล่หรือว่าเจ้าตัวคาตานะนะครับ ก็ค่อนข้างสวยเลยทีเดียว แต่ว่าผมแอบเทใจไปที่ดาบโล่มากกว่านะ คาตานะมันดู มันดูทื่อๆแปลกๆครับ เพราะฉะนั้นใครชอบแบบไหนก็เอาไป craft เก็บกันได้เลย อีเวนต์ต่อมานะครับเราจะต้องไปจัดการตัว Frenzy ถึง สอง ตัวด้วยกันครับ ต้องการ เอช อาร์ ที่ สี่สิบเอ็ด เป็นต้นไป เราอยู่กับอีเวนต์ที่มีชื่อว่า Fancy or Be Fancy Upon นั่นเอง ซึ่งของ reward ที่เราจะได้รับนะครับนั่นก็คือ Skull Ticket ครับ และ Skull Ticket เนี่ยเราก็สามารถเอาไป craft ในส่วนของชุดสวมใส่เป็นรูปหัวกะโหลกได้ทุกคน มี skill ที่น่าสนใจด้วยนะ มี earplug กันที่เลเวลสาม เพราะฉะนั้นนะครับใครไม่อยากโดน monster หอนเนี่ยก็ไป craft อันนี้มาใส่เล่นได้นะ อีเวนต์ต่อมานะครับก็คือ That Won't Work on Me ครับ เราจะต้อง hunt เจ้าตัว Tempered Suwu ต้องการ เอช อาร์ ที่ สามสิบเอ็ด เป็นต้นไป ส่วนของ Reward ที่เราจะได้รับนะครับก็จะเป็นในส่วนของ Blossom Dance Catalog ครับทุกคน ซึ่งตั๋วใบนี้เนี่ยมันจะสามารถไป craft ในส่วนของผ้าปิดตาต่างๆ แล้วก็มีแว่นต่างๆ ด้วยเช่นเดียวกัน อย่าลืมไป craft เพิ่มเติมกันดูนะครับ ผมรู้สึกว่ามันน่าจะแต่งตัวได้หลากหลายเลยทีเดียวนี่แหละ อีเวนต์ต่อมาที่ไม่ควรพลาดนะครับ นั่นก็คือ The Claw Are Out นั่นเองครับทุกคน เราจะต้องไปจัดการเจ้าตัว Tempered Guardian Ebony Odogaron ต้องการ เอช อาร์ ที่ สามสิบเอ็ด เป็นต้นไป ของ Reward พิเศษนะครับ ก็จะได้เป็นในส่วนของ Tobean Ticket ซึ่งเราเนี่ยจะสามารถเอาไป craft เป็นส่วนของถุงมือน้องแมวได้นั่นเองครับ และถุงมือน้องแมวนะครับ ไม่ว่าจะใส่กับชุดอะไรเนี่ยผมก็ว่าเข้ากันเข้ากันไปหมดเลยนะครับ อย่าพลาดอีเวนต์นี้ไปกันนะ อีเวนต์ต่อมานะครับก็คือ An Infernal Laid Bare ครับ ซึ่งเราจะต้องไป hunt เจ้านูยูดาต้องการ เอช อาร์ ที่ สามสิบเอ็ด เป็นต้นไป ของ reward พิเศษนะครับก็คือ Necklace Ticket ครับทุกคน ซึ่งตั๋วใบนี้นะครับจะทำให้เราเนี่ยสามารถไป craft ชุดสวมใส่ที่เป็น Necklace หรือสร้อยคอได้ ถ้าเป็นชุดผู้ชายนะครับก็จะเป็นชุดโชว์กล้ามไปเลย แต่ว่าถ้าเป็นชุดผู้หญิงนะครับก็จะมีความเป็นการใส่เกาะอกแบบนี้นั่นเอง ต่อมานะครับเราอยู่กับอีเวนท์ที่มีชื่อว่า Putting Up a Stink นั่นเอง ซึ่งเรานะครับจะต้องไปต่อกรกับตัวม่วง สอง ตัวนั่นก็คือคองกาลาล่าและก็ลาเทียนครับ ต้องการ เอช อาร์ ที่ ยี่สิบเอ็ด เป็นต้นไป ส่วนของ Reward นะครับเราจะได้เป็นในส่วนของ Flame Fade Catalog ครับทุกคน ซึ่งเจ้าตั๋วใบนี้นะครับจะทำให้เราเนี่ยสามารถ craft ในส่วนของแว่นตาได้ มีแว่นตารูปหัวใจด้วยนะ แล้วก็จะมีในส่วนของอาวุธที่เป็นกันแลนข้าวโพดนั่นเองครับ แล้วผมต้องพูดตามตรงเลยว่ากันแลนข้าวโพดเนี่ยสำหรับผมคือสวยมากเลยนะ ถึงแม้ว่าผมจะเล่นกันแลนไม่เป็นนะครับ แต่ว่าผมไม่พลาดแน่นอนครับ ยังไงก็ต้องเก็บเนี่ยแหละ อีเวนต์ต่อมานะครับก็คือ Kutku The Forest Conqueror ครับ ซึ่งเรานะครับจะต้องไป hunt เจ้าตัว Tempered เหยียนคุดคูต้องการ เอช อาร์ ที่ ยี่สิบเอ็ด เป็นต้นไปนะครับ แล้วก็ของ Reward ที่เราจะได้รับเนี่ยจะเป็นในส่วนของเจ้าตัว Treasure เป็นสมบัติของวุดวุดนั่นเองทุกคน และสมบัตินี้นะครับจะทำให้เราเนี่ยสามารถสร้างชุดน้องพาลิโคได้ เป็นชุดวุดวุดด้วยกัน สอง รูปแบบครับ ก็น่ารักกันเลยทีเดียวนี่แหละ ต่อมาก็คืออีเวนต์เจ้ากบเขียวลูกรักของผมนั่นเองนะครับ เราอยู่กับอีเวนต์ที่มีชื่อว่าทางไทยนั่นเองครับ ซึ่งในที่นี้เนี่ยเราจะต้องไปต่อกรกับชาตาคาบ้าตัวสีม่วง ต้องการ เอช อาร์ ที่ ยี่สิบเอ็ด เป็นต้นไปนะครับ แล้วของ Reward ที่เราจะได้รับเนี่ย มันจะเป็นในส่วนของ Hard Armor Sphere แล้วก็ Advanced Armor Sphere นั่นเองทุกคน ซึ่งของสองสิ่งนี้นะครับ เราจะสามารถนำไปอัปเกรดชุดเกราะของเราเนี่ยให้มีค่า Defense เพิ่มเติมมากยิ่งขึ้น แต่ว่าต้องพูดตามตรงนะครับ แค่คุณล่ามอนตัวอื่นๆมาแล้ว แล้วก็เอาวัตถุดิบไปแลกเนี่ย ก็ได้ในส่วนของเพชรนี้เยอะแล้วนะ เพราะฉะนั้นก็ตัดสินใจกันดูนะครับว่าจะฟาร์มดีไหม เพราะว่าเวลาการฟาร์มนะครับก็ใช้ราวๆประมาณ สอง นาทีเท่านั้นเองทุกคน เร็วมาก อีเวนต์ต่อมานะครับก็คือ The Melodic Monarch นั่นเองทุกคนต้องการ เอช อาร์ ที่ สิบหก เป็นต้นไป เป็นการต่อกรกับเจ้าลาฮาลอสครับ ถ้าคุณจบ quest แล้วเนี่ยมันจะขึ้นข้อความแจ้งเตือนบอกกับเรา ว่าเรานะครับได้รับ gesture ใหม่ ซึ่ง gesture ใหม่นี้นะครับจะมีทั้งหมดด้วยกัน สาม อัน และจะเป็นการเล่นดนตรีของมอนฮันนั่นเอง มาถึงอีเวนท์ที่ใครหลายๆคนรอคอยกันบ้างนะครับ เราอยู่กับอีเวนท์ที่มีชื่อว่า Running Wild ซึ่งเราจะต้องต่อกรกับ Guardian Fur g o a j a n i ครับ ต้องการ เอช อาร์ ที่ ยี่สิบเอ็ด เป็นต้นไป ของ reward ที่เราจะได้รับนะครับ มันจะเป็น Silk Coat นั่นเองทุกคน ซึ่ง Silk Dragon Coat นี้เนี่ยจะทำให้เราสามารถ craft ในส่วนของผ้าพันคอได้ และเจ้าผ้าพันคอนี้นะครับ เราจะได้กลายร่างเป็นคณะสำรวจของในเรื่อง Attack on Titan นั่นเองครับทุกคน อีเวนต์ต่อมานะครับก็คือ A Wild วิเศษนั่นเองครับ ซึ่งเราเนี่ยจะต้องต่อกรกับ Alpha Doshaguma หรือ Doshaguma ตัวใหญ่ ต่อกรเป็นฝูงทั้งหมด สาม ตัวนะครับ ต้องการ เอช อาร์ ที่ เก้า เป็นต้นไป ส่วนของ reward ที่เราจะได้รับนะครับก็คือ Doshaguma Sketch นั่นเอง ซึ่งตัวใบนี้นะครับจะทำให้เราเนี่ยสามารถไป craft ในส่วนของหัวโดชากุมะได้ และก็ต้องพูดตามตรงว่า ผมว่ามันไม่สวยนะแต่ว่าถ้าใครชอบนะครับ ผมว่าต้องมีคนชอบนั่นแหละ ลองไปแต่งตัวให้เข้ากันดูได้นะ แต่ว่าผมไม่มีแนวทางจริงๆครับ อีเวนต์ต่อมานะครับก็คือ T-Tail Battle Dan Nan ซึ่งเราจะต้องไป hunt เจ้าตัวคริวเมไททั้งหมด สาม ตัวครับ ต้องการ เอช อาร์ ที่ สิบหก เป็นต้นไป แล้วก็ของ reward ที่เราจะได้รับนะครับก็คือ Freelance Ticket ครับ ซึ่งตัวใบนี้นะครับจะทำให้เราเนี่ยสามารถไป craft ชุดสวมใส่ที่เป็นชุดหน้าของน้องแมวได้ด้วยทุกคน มีด้วยกันอยู่ สอง รูปแบบนะ แล้วก็ผมว่าแบบไหนก็น่ารักทั้งคู่นี่แหละครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับมันยังสามารถปรับเปลี่ยนสีด้วยได้นะ คุณอยากได้แมวขนสีอะไรก็ปรับเปลี่ยนตามใจชอบได้เลย อีเวนต์ต่อมานะครับก็คือ Pick Your Poison ซึ่งเรานะครับจะต้องต่อกร สอง ตัวก็คือ Gipselos ครับ แล้วก็ Rompopolo ในที่นี้นะครับต้องการ เอช อาร์ ที่ เก้า เป็นต้นไป และของ reward ที่เราจะได้รับนะครับจะเป็นในส่วนของ Diving Ticket หรือตั๋วดำน้ำนั่นเองครับทุกคน ซึ่งตั๋วใบนี้เนี่ยเราจะสร้างชุดสวมใส่ของเราเนี่ยที่เป็นชุดดำน้ำได้ และก็จะสร้างชุดของน้องเหมียวพาลิโคได้ด้วยที่เป็นชุดอโลฮานั่นเองครับ อีเวนต์ต่อมานะครับก็คือ Daughter of Calabos ครับ ซึ่งในที่นี้เนี่ยเราจะต้องต่อกรกับเจ้า สอง ตัวลาลาบาลีน่าแมงมุมแดงนั่นเอง ต้องการ เอช อาร์ ที่ สิบหก เป็นต้นไปนะครับ และของ reward ที่เราจะได้รับเนี่ยจะเป็นในส่วนของ Blossom Ticket ครับ ซึ่งตัว Blossom Ticket นี้นะครับเราจะสามารถไปสร้างชุด Blossom ของเราได้ มีทั้งผู้หญิงผู้ชายด้วย แล้วก็จะมีในส่วนของชุดน้องแมวด้วยอีกเช่นเดียวกันนั่นเองครับ อีเวนต์ต่อมานะครับเราจะต้องจัดการกับน้องลาเทียนั่นเองครับ ต้องการ เอช อาร์ ที่ เก้า เป็นต้นไป เราอยู่กับ quest ที่มีชื่อว่า Light a Fire Hidden by Sand นั่นเอง ของ reward ที่เราจะได้รับนะครับก็คือตั๋ว Expedition Headgear Ticket ครับ ซึ่งตั๋วใบนี้นะครับคุณจะสามารถไปสร้างในชุดสวมใส่ที่มันเป็นเหมือนกับว่าที่ทัดหูไหมผมผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าผู้หญิงเขาเรียกอันนี้ว่าอะไรนะครับ แต่น่าจะประมาณนั้นแหละครับทุกคน อีเวนต์ต่อมานะครับเราจะอยู่กับอีเวนต์ที่มีชื่อว่าคุดคูกรชักคูนั่นเอง ต้องการ เอช อาร์ ที่ เก้า เป็นต้นไปทุกคนแล้วก็ต่อกรกับเยนคุดคูเนี่ยแหละครับ สบายๆมาก ของ reward ที่เราจะได้รับนะครับก็คือมิมิฟิต้า ticket ซึ่งเราเนี่ยจะสามารถไป craft ชุดสวมใส่เป็นน้องมิมิฟิต้าที่เกาะอยู่บนหัวของเรานั่นเองครับ ก็มันน่ารักนะแต่แต่พอมาใช้เป็นชุดแล้วผมว่ามันมันแอบแปลกๆนิดนึงครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครชอบหรือมี trick ในการแต่งตัวยังไงก็คอมเมนต์บอกผมได้นะ อีเวนต์ต่อมานะครับ แล้วก็เป็นอีเวนต์สุดท้ายแล้วด้วยก็คืออีเวนต์ที่มีชื่อว่า When Do Cumetite Sing ครับ ซึ่งในที่นี้เนี่ยเราจะต้องต่อกรกับน้อง Cumetite แล้วก็ต้องการ เอช อาร์ ที่ เก้า เท่านั้นเอง ถึงแม้คุณจะเป็นผู้เล่นเริ่มต้นนะครับ ก็สามารถเล่น quest นี้ได้เช่นเดียวกัน ของ reward ที่เราจะได้รับนะครับก็คือ Arm Sturgeon Ticket ครับ และตั๋วใบนี้นะครับจะทำให้เราเนี่ยได้รับนกเกาะอยู่บนหัวนั่นเองทุกคนสวยมาก และต้องพูดตามตรงเลยว่าผมมาชอบจริงๆครับ ผม set build ให้นกเกาะบนหัวเนี่ยค่อนข้างหลายชุดอยู่เหมือนกันเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยใครชอบอะไรยังไงก็ลองไปบิวกันดูได้นะ แต่มันน่ารักจริงๆนะ และนี่ก็คือทั้งหมดประจำเทศกาล Dreamspell นั่นเองครับทุกคน ใครขาดเหลือ quest ไหนอยู่นะครับอย่าพลาดกันนะ เพราะว่ากว่าเทศกาลหน้าจะมาเนี่ยเราก็ต้องรออีกหลายเดือนถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถือว่าเป็นเวลาที่ดีเลยมี quest เยอะแยะมากมายเลยนี่แหละครับสำหรับใครที่เล่น ไอ ดี เสริมหรือ ไอ ดี รองหรือ ไอ ดี ที่สองนะครับก็ก็คงจะต้องเหนื่อยกันหน่อยแหละเพราะคุณต้องเก็บตั้งแต่แรกเลยถูกไหมครับ ในคลิปนี้นะครับผมก็ต้องขอขอบคุณทุกคนเลยที่เข้ามารับชมรับฟังกันนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe และกดแชร์ช่อง Fukdukdik ด้วยนะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าและคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ